จากเพจกระจับเมืองเหน่อนะครับ ก็เดี๋ยวเช้านี้เราจะมาเก็บต้นพันธุ์กันนะครับ ต้นพันธุ์ มีออเดอร์มา 20 ต้นนะครับ ส่งต่างจังหวัดนะครับ ก็เดี๋ยวจัดการให้ส่งวันนี้เลยนะครับ ก็ที่เห็นด้านหน้านี้ก็เป็นต้นพันธุ์ที่เราจะส่งกันนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาคัดกันนะครับ เพราะว่าบางต้นก็มีหอยเชอรี่กินใบเสียไป อันนี้เราก็ไม่ส่งให้นะครับ เดี๋ยวส่ง คัดต้นที่สวยๆหน่อยให้ ก็เดี๋ยวขอเก็บก่อนละกัน เดี๋ยวค่อยตัดภาพมาอีกทีนะครับ อันนี้ก็เราเก็บต้นพันธุ์มาเรียบร้อยนะครับ 10 ต้นนะครับ มีแถมให้ไป2ต้นนะครับ แล้วก็เก็บมาเสร็จเราก็จะมาทำการล้างกันก่อนนะครับ ล้างพวกคราบดิน คราบโคลนออกไปนะครับ แล้วก็จะมาคัด เอาหอยนะครับ หอยที่มันติดตามใบเนี่ย เอาออกก่อน เดี๋ยวไปลงนาลูกค้าแล้วยุ่งเลยนะ หอยพวกนี้เพาะพันธุ์เร็วมากเลยนะครับ ชอบกัดพวกกระจับพวกอะไร เราล้างก่อน น้ำไม่ค่อยไหลด้วย อันนี้เดี๋ยว ไปส่งลูกค้านะครับ ที่สามชุกนะครับ ลูกค้าอยู่ละแวกเดียวกัน ก็ถ้าเป็นอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ไกลๆก็ จะส่งพัสดุได้เหมือนกันนะครับ 2-3 วันนะครับ ได้รับแน่นอน สนใจก็ทักมาสั่งได้ครับ ต้นละ15 บาทเองนะครับ พันกระจับต้นละ15 บาท ก็คลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยว ล้างเสร็จจะรีบ แพ็คใส่กล่องนะครับ แล้วก็ ไปส่งให้ช่วงเที่ยงๆเลยแล้วกัน